สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ บรรยากาศยามแลง มื้อนี้ทีมงาน <coughs> ลงตัดข้าวลงมัดข้าวเนาะ โอ้ย พอดีแล้ว มื้อเดียว นาอ้ายดอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ฝ่ายตัดกับฝ่ายมัดแบ่งกันคนละส่วน โอ้ ตัดงามเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ สองจักร แล้วบ่าวเอกับน้องแคนเป็นคนตัดพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งฝีมือคือๆ กันเลยพี่น้อง เบิ่งอันลายตัดเนาะ โอ้ สองคนนี่ คือว่าตัดข้าวได้สุดยอดเนาะพี่น้อง นี่ งามขนาด ไวทันใจเนาะ โอ้ บ่าวเอ สบายดี
ยังไฮ่เดียว
ยังไฮ่เดียวสุดท้ายเนาะ
เก่งบ่
เก่ง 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 เก่ง
เนี่ย ข่อยตัดงามๆ
ตัวนี้แม่นของน้องแคน ข้างนั้นแม่นของอันตะบ่าวเอเนาะพี่น้อง ตัดแข่งกัน โอ้ ข้าวแถวนี้ก็สุกแบบพอดีเลยแหละพี่น้องเอ้ย สุกเต็มที่เบิดเลยเนาะ พอดีตัดแหละพี่น้องเอ้ย ซ่ำนี้ นาอ้ายดอนเลย ช่วงก่อนๆ นี่เฮาตัดค่อนข้างที่จะบ่ทันสุกปานใด ตอนนี้สุกคัก สบายดี สบายดี เก่งเนาะ โอ้
เมื่อย เมื่อย
7 ไฮ่บ่ รวมเบิด
7 ไฮ่ ข่อยตัดหลายกว่าเอเด้อ
แม่นบ่
จักเพิ่นเที่ยวแต่แปลง
ตัวไหนจักอ้ายดอน
ตัวนั้น
ตัวนั้น โอ้
เที่ยวแต่แปลง
เที่ยวแต่แปลงจัก เฮ้ย ว่าละ มันเป็นนำคนหรือเป็นนำจัก มันเป็นจังได๋ มันมอดบ่
ตามันหนา
โอ้ มันบ่แน่น บ่มีอันนั้นบ่ซะ
มันหา มันขาด ดึงไว้ก็บ่อยู่
ตายแล้ว บ่มีน็อตบ่ น็อตหลวมบ่
เออ น็อตหลวม
บ่มีแนวหันน็อต
บ่ บ่ เอา มันสิแล้วล่ะ ก็เลยเอาซะ
อดเอา
อดเอา
กูย่านอันนี้แล้วมันสิขาด
เข้าป่าได้เทื่อหนึ่งนี่
แม่นบ่ เป็นหยังคือเข้าป่า
เอาไปพักผ่อนอยู่ฮ่มไม้
แม่นบ่ หรือว่าพี่เข้าป่า เบิ่งพี่น้อง บ่าวน้อยเป็นคนมัดเนาะ มัดกับทีมงานอ้ายกอย อ้ายคำศรี
ม่วนเนาะ มื้อนี้
เออ มื้อสิแล้วม่วนอีหลี ไฮ่นามันบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าตัดคราวเดียวก็แล้วเนาะ นี่ แถมก็ตัดไวอีกแน่นี่ ເນາະພີ່ນ້ອງ FC ถามอยู่ว่าน้องแซนโสดบ่ โสดเด้อพี่น้อง ก็ทีมงานโสด ก็มาซอยอ้ายดอนเนาะพี่น้อง บ่าวเอเด้
โสด
โสดคือกันเนาะ
โสดมา 5-6 ปีละ
โอ้
บ่มีไผเอา
5-6 ปีเลยเนาะ
บ่มีไผเอา
สมควรโสดอยู่ดอก อายอีกแล้วบ่ นี่เคลียร์แต่แปลงเขาแล้ว มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ แดดเบิดมื้อ มัดข้าวมัดน้ำ ตัดข้าวตัดน้ำก็พอตัดอยู่พี่น้อง บ่ได้แล่นนำฝน นี่เนาะ ซุมตัดมื้อแลงนี่แม่นได้เนี่ยพี่น้องนี่ ไฮ่ซุม ก็แล้วเนาะ พอดีตัดเบิด เดี๋ยวซุมตัดตอนแลงน่าจะได้มัดมื้ออื่น มื้อนี้มัดโตซุมตัดตอนเช้าเนาะพี่น้อง นาอ้ายดอนก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้นนั้นก็แม่นบ่ แต่ว่าลาวบ่ได้เฮ็ดเนาะ นี่ซุมนาเหือ อาจจะฮอดนั่นกกอันกอไผ่นะพี่น้อง ดินนาอ้ายสุกซื้อเนาะ ตัวนี้ก็ฮอดโพนกกกะเหล่า นี่พี่น้อง เนื้อที่ก็อาจจะบ่ เบิ่งแนมไกลๆก็คือหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันสิติดอยู่บ่อนเนื้อที่เถียงเนาะ เนื้อที่เถียงกับหลายเติบพี่น้องที่บ่ได้เฮ็ดนา แต่ดินก็กว้างเติบอยู่ มีแต่ไฮ่ ไฮ่บ่ใหญ่ปานใด ทางนี้ทีมงานมัดข้าว
เสกสรร
มาแต่สำรวจ สำรวจ
เสกสรรปั้นอยู่
มื้อนี้ก็ทีมงานคือเก่าพี่น้อง อ้ายก้อย อ้ายคำศรี
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นก็มัด
มื้อนี้ก็สิแล้วแล้วเนาะ
มื้อนี้
ถือว่ามื้ออื่นแล้วสำเร็จ
มื้ออื่นสำเร็จ
พอดีนวดเลย มื้ออื่นนวด
<laughs> ตีหรือนวดหรือปั่น
นวด นวด
เออ นวดเข่าเลยเนาะ
ปั่นนั่นแหละ มัดเข่าไว้งามเด้อนี่
มีแต่บักเถิกเด้อพี่น้องเอ้ย น้องอันก็มา สบายดี
บ่าวอันกะ อันกาฬสินธุ์พี่น้อง
อันกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ บ่ได้ไปอู่ของอันน่ะบ่ ของเสี่ยอันน่ะบ่ เสี่ยหยัง อันอยู่กับไผก่อนเดี๋ยวนี้ มังกรแดงอะนะ เสี่ยหยัง
จัก
เสี่ยเปเล่
เสี่ยเปเล่ เด้อพี่น้อง เมื่อกี้เฮามัดซุมเทิงเนาะพี่น้องเอ้ย กะขน อ้ายดอนเป็นคนขนเนาะ กับน้องอัน บ่าวน้อย อ้ายซี อ้ายเผิง แล้วกะน้องอาร์มเนาะ เป็นคนมัด อาร์ม อาร์ม ผู้สาว อาร์ม อาร์ม เอิ้นใส่ผู้สาวเบิ่ง เอิ้นใส่เบิ่ง
มามัดข้าวเด้
อ เขากวักแล้ว
มาเด้อ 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 เขากวักเอาให้น้ำ แล่นแม่
แล่นอาร์ม
มา
มามัดข้าวก่อน สบายดีเบิ่ง เมียเขา เยอะ เยอะ ตาย
อาร์ม
อาร์ม อาร์ม อาร์ม พอแล้ว มามึง เมียเขา เอ้ย น้องอาร์มเนาะ สบายดี
สบายดี โอ้ย ต่อ ต่อ
ต่อมาให้
อ๋อ ต่อ
อ้ายดอนเป็นคนขนเนาะพี่น้อง น่าจะแล้วอยู่มื้อนี้ แต่จะซุมโตเฮาตัดมื้อเช้านี่นะพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็น้องแคนกับอ้ายดอน แล้วก็เอบาวลาวเนาะ มาตัด เฮามีแต่ลงมัดพี่น้อง ไป สิมัดข้าวให้เบิ่งก่อน เออ ไปหั่นแหละ มาเด้อพี่น้อง มามัดข้าวนำกัน โอ้ ไฮ่แถวลุ่มนี่งามเติบอยู่ได้แหละ โอ้ หนักเติบ
เข้าเท่านี้หนักขนาดเข้าเท่านี้
เออ แค่นี้คือสิได้ข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ามันก็ตีกันอยู่ มา เขียดอยู่บ่จักเลย ใส่กบตัวหนึ่งเขียดสองตัวเลยพี่น้องเอ้ย กบเบิ่งเช้านี่ เบิ่งเพลนี่โตบักใหญ่เลย อาหารแลง
มันก็จะเฮ็ดคืออ้ายดอนนี่แหละ บ่เฮ็ดแต่มันเพ มันติดได้อยู่ ก็ว่ามันน้ำมันมันบ่ลง
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มื้ออื่นตอนเช้านี่ก็มัดแล้ว
ตอนแลงก็นวด
อยากลงตอนเช้า เพื่อตื่นก็เพื่อเครื่องมันสิติดหรือลาดก่อน
แต่ว่าเครื่องฮ้อนประมาณ 4 โมง
พุ้นแหละ
เอาแล้วบาดนี้ โอ้ มึงแล้วบ่
ฮ้อนเนาะ แนวนี้ สบาย
ลงคำยามันก่อนได้เวียก
ของเฮานี่สัตว์ประเภทคนเลย
ตอน 9 โมง 10 โมงเด้อ
ฮ้อนอยู่ ถ้ามาดูอีหลีลงตอนแรก
โอ้ย สิตื่นก่อน มาคนเครื่องติดพร้อมกันนะ
คือกันนั่นแหละ ลุกก่อนมาซื่อๆ เพื่อจักสิติดเนาะ
ฮะ ถูกต้อง ถูกต้อง แน่นอนหลายเอ้
ของบ่าวดอนนี่มันดีอีหลีเนาะ ของจริง
บอกแล้วอย่าให้บ่าวดอนมีเองไป
ບໍ່ເກ່ວ່າເຄື່ອງ
ໃຫ້ລາວລົງມືເອງເນາະ. ໂອ້
ລົດບໍ່ເສຍເກຍບໍ່ສະດຸດ
ກໍເປັນກໍ
ຄັນບໍ່ໄດ້ມີອັນນີ້ສະພາບ
ຄັນລາວເຮັດແຕ່ກໍເປັນກໍນະ.
ຕົ້ນຕະແບງພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ງາມເຕີບ.
ຂອງເຈົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າໄອ້ສຸກ?
ຂອງໄອ້ສຸກ. ເຂົາເຮັດຫຍັງແດ່ວະ ໄມ້ນີ້ ຕະແບງນີ້ ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ? ເສົາຖຽງ ໄມ້ແປ້ນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ດອກ ໄມ້ແປ້ນກໍໄດ້
ໄມ້ແປ້ນກໍໄດ້. ກົກງາມຊື່ຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ໃກ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກສາມສີ່ໄຮ່ນ້ອຍເນາະ. <laughs> ນີ້ ທີມງານເຮົາກໍເລີ່ມເບິດນ້ຳມັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ <laughs> ເລີ່ມເມື່ອຍແລ້ວ ແນມຊ້າຍແນມຂວາແລ້ວບາດນີ້.
ມັດອີກຈັກໄຮ່ນີ້ ສອງສາມໄຮ່ຢູ່ພຸ້ນບໍ່? ເຈົ້າຕັດເສົານີ້ດອກ.
ອົດອີກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍເຂດແດນເນາະ ນາເຂົາເຈົ້າກໍ <coughs> ຄືບໍ່ປານໃດຫວາ. ໂອ້ ກໍນາອັນດຽວກັບໂຕນີ້ເນາະ ນາເຈົ້າດຽວກັນນີ້ເດ້ ນາຂ້າງນາໄອ້ດອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ນາທີ່ເຂົາເຈົ້າຂາຍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ຈົນສຸດຖຽງໂຕນັ້ນເນາະ. ມັນເປັນແບບ ເປັນຍາວໆໄປພີ່ນ້ອງ ຄົດໆຄືງູນີ້ ທີ່ດິນໂຕນີ້ຂຶ້ນໄປເທິງ ຂຶ້ນໄປຮອດຮົ້ວໂຕນັ້ນ ປະມານນີ້ເນາະ ດິນເຂົາເຈົ້າ.
ຂຶ້ນໄປກະຖອດແວ່ນ ຄືບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ມາທຸກຄົນ ຕອນນີ້ໃກ້ຊິຄ່ຳແລ້ວເນາະ ເຮົາກະພາກັນມັດ ຍັງອີກໄຮ່ໜຶ່ງສອງໄຮ່ ພໍດີເອົາໃຫ້ມັນແລ້ວໂຕນີ້ເນາະ. ນ້ອງອາມໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັດຜູ້ດຽວໄຮ່ໜຶ່ງ ປະໂທ ເກັ່ງອີ່ຫຼີວະ. ໄວເນາະອາມເນາະ. ນຶກວ່າໄວ ແຕ່ບັກແຄນບັກອາມກໍໄວຄືກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ ເບິ່ງ ຍັງອີກສອງໜ້າ. ທາງນີ້ກໍຊິເປັນນາເຂົາເຈົ້າ. ເຂົ້ານາເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ຄ່ອຍງາມປານໃດພີ່ນ້ອງ ມັນຈັກຊິເປັນໝາກຈັກບໍ່ເບິ່ງນີ້ <laughs> ແຕ່ແຖວນັ້ນງາມ ຊຸມລຸ່ມໄປເນາະ ຜູ້ເດືອງໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນາແຖວລຸ່ມ ນ້ຳບໍ່ຖ້ວມຕິແຖວນີ້. ທາງນັ້ນກໍຊິເປັນພູ ພູມະໂລງບໍ່ເຂົາເອີ້ນ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ້າຈະພູມະຫຼອກມະໂລງນີ້ແຫຼະ.
ไปพี่น้อง เด้ เขตแดนนาอ้ายดอนกับนาเขาเจ้าเนาะ มัดต่อก่อนพี่น้องเอ้ย ไฮ่สุดท้าย ไฮ่สุดท้ายพี่น้อง โอ้ สู้ทนอีหลีเว้ยมื้อนี้ พอดีจนค่ำ คักเนาะ บ่าวก็
พอแล้วบัดนี้ ไว้มัดมื้ออื่น มันสิบ่ได้เวียก
มันสิบ่ได้เวียกเนาะ สิมัดจั่งใด๋ เขาหากะตัด ถ้ามัดมื้ออื่นนั่นแหละ
พ้นเลย
หลายเติบได้มื้อนี้เนาะ
สรุปมื้ออื่นซื้อเบียร์มากินพร้อมเนาะ
ซื้อเบียร์มากินเนาะ ไผสิเป็นสปอนเซอร์
โอ้ แล้วประมาณ
โอ้ เจ้าที่แล้วเนาะ
เจ้าที่บ่
เออ ป้า มือจัดการมัน
14 ไฮ่
ฮะ
บ่าวคำซี ไป
เฮาตัดนี่เลย
นี่พี่น้อง แล้วแหละ พอดีคนให้มันแล้วมื้อนี้ มีแต่คนหน้าจืดหน้าจืดเนาะ หน้าหล่อ
หน้าแหล่บักนี่ ละเอียด
รถข้านี่ต้องไปซุกเดี๋ยวนี้ มัดก่อน มาพี่น้อง อันสุดท้าย
มา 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 กระตอกมา
เบิดนี่ก็ถือว่าขึ้น
มาเลย นั่นละ ละเอียด เออ
เอาซอยกัน ซอยกัน อย่าฟ้าวขึ้น นี่ ซอยตัวนี้นี่ก่อน
มาอีก ดึก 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 10 คู่ 10 คู่
ฟ้าวไปซุกรถซอยกัน ซอยก่อน
ยืนเบิ่งก็สิว่าซอยก็ได้เด้ บ่ทันได้บอกว่าหนีเถาะ
ว่ามึงเตรียมแล่นก็ได้มึงอะ
มาหน่อยก่อนเนาะ พอดี 4 โมงแลงจั่งได้ลงมามัดข้าว
กำลังสิว่า ใส่แว่น
แถวนี้หนักดีขนาดวะ แถวนี้ข้าวงามเด้อพี่น้อง แล้วเนาะ บาดนี้ ตบมือ ตบมือ ชมเชย แล้วล่ะทุกคนเด้ ไฮ่สุดท้ายมีแต่ไปหาซุกรถก่อน ไปพี่น้อง
ละเอียด ละเอียด ละเอียด
มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดเวียกได้หลายเติบเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพุ้นแหละ ถ่ายคลิปมัดข้าวมัดน้ำให้เบิ่งเนาะ อีกแต่ เมื่อยบ่ล่ะบ่าว เมื่อยบ่
เติบหนึ่งอยู่
เติบอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวมาอีกบ่ เออ
ละเอียด
ไอ้ซีเนี่ยบ่ต้องอย่ากลัวไป นี่แหละพี่น้องแล้วบ่ได้เนาะ
เบิ่งนี่นะ
เบิ่งหยังนี่แหละ
เกี่ยวเลยเอาเลยดึกทิมจัก
โอเคบ่
เกี่ยวแล้วดึกทิมเลย บักซีสิเก็บเมือ
ไป ไปซุกรถซ่อยอ้ายดอนไป บ่ขึ้น รถ ไปทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแหละเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิขนให้มันแล้วมื้อนี้ จบแล้วเด้นี่ บ๊ายบาย รถอ้ายดอนบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ เที่ยวทางพุ้นนะ ทางจนล่มนะ เอาเบิ่ง เอาเบิ่งบาดนี้ ซ่อยกันเบิ่ง อ้าว ซุกรถก่อนพี่น้องเอ้ย
ตามนี้บ่ทันได้ได๋ เพิ่มอีก เพิ่มอีก
โอ้ย ต่ำที่บัก น้ำมันแห้ง 50 แห้ง
ซุกรถก่อนพี่น้องเอ้ย รถ
พากันหามรถเลย พากันหามรถขึ้นเลย คนหลายอยู่
บ่ได้อยู่ เอาเข้าไปเลยนะ
เอาสิ สิไว้ โอ้ย สิเก็บไปให้อีหยัง แต่ว่าบ่ถ้วยหั่น
เอามา
ไปทุกคน
ไปเอาส่วน
ไปพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า
ไป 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 ยังอยู่
บ๊ายบาย